ชาวม้งบนดอยอินทนนท์บ้านขุนกลาง ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ระดมสมาชิกครอบครัวเข้าตัดดอกเบญจมาศเพื่อลดการว่าจ้างแรงงาน หลังดอกเบญจมาศราคาตกต่ำในรอบ สี่สิบ ปี จากที่เคยขายได้ในราคา ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม แต่นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีก่อน ราคากลับลดลง ต่ำสุดเหลือเพียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ชาวสวนบอกว่าการปลูกดอกเบญจมาศมีต้นทุนสูงทางค่าไฟฟ้าจากการต้องเปิดหลอดไฟในเวลากลางคืน
อ๋อครับผม
เพื่อให้ดอกเบญจมาศชะลอการแตกตาดอกและทำให้ก้านดอกยาวขึ้น รวมทั้งค่าต้นกล้า ค่าปุ๋ย ค่าสารเคมี และค่าขนส่ง
อืม ถ้าเยอะเราก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามนะ ตัดแล้วก็มาเข้ากรรม ถ้าไม่มีราคาเราก็ <laughs> ไม่มีคนงานเราก็ทำไม่ได้
อ๋อคือตอนนี้เราก็ ทำเอง
อืมทำเองแล้วก็ต้องจ้างนั่นแหละ ก็แล้วแต่ให้มันเสร็จเสร็จไป เพราะปลูกได้แล้วเนาะ
ในอดีต ชาวม้งบนดอยอินทนนท์เคยมีอาชีพปลูกฝิ่น ก่อนที่พวกเขาจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานความช่วยเหลือและส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกดอกเบญจมาศทดแทนพืชเสพติด ทำให้ชาวบ้านหลายหมู่บ้านต่างมีความเป็นอยู่ดีขึ้น แต่ล่าสุดพวกเขากลับต้องเผชิญกับปัญหาราคาดอกเบญจมาศตกต่ำชาวสวนคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซาและผลกระทบจากการนำเข้าดอกไม้จากต่างประเทศ ทั้งจากมาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศจีน
เพราะ ตอนช่วงโควิดนี่ดอกไม้ข้างนอกไม่มีมานี่ก็ถือว่าราคา เราขายของเราเราใช้ของเราก็ราคาดีอยู่ครับแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้มัน มันจะเป็นผลผลกระทบถึงเรื่องของไอ้ดอกต่างประเทศเข้ามาด้วย ครับ
อย่างน้อยๆก็น่าเก็บภาษีบ้าง เพื่อให้ มันมีการแข่งขันที่เหมาะสมกันนะเพราะว่า ของเขานี่เขาได้เปรียบตรงที่ว่าประเทศเขาเขาอาจจะมีสารเคมีที่ดีกว่าที่ คุณภาพสูงกว่าแต่กับประเทศไทยเนี่ยเรามีสารเคมีที่คุณภาพต่ำแล้วก็ถ้าใช้ของแพงปุ๊บเนี่ยต้นทุนเราก็สูงอีก ซึ่งเราจะแข่งขันกับต่างประเทศไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราขายในในประเทศไทยเองเนี่ยจริงๆแล้วมันเพียงพออยู่แล้วให้กับคนไทยใช้
การเกษตรบนพื้นที่สูง โดยเฉพาะในเขตอุทยานแห่งชาติ ซึ่งชาวบ้านมีพื้นที่เพาะปลูกจำกัดเพียง หนึ่งถึงสอง ไร่ต่อครัวเรือน ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องปลูกพืชที่มีผลตอบแทนสูง และไม่สามารถปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชผักอื่นๆ ที่มีมูลค่าต่ำ และจำเป็นต้องปลูกเป็นปริมาณมาก ชาวบ้านบนดอยอินทนนท์จึงเรียกร้องให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือทั้งการประกันราคา ลดต้นทุนการผลิตหรือหาตลาดรองรับสินค้าเพื่อให้พวกเขาสามารถยืนหยัดในอาชีพนี้ได้ต่อไป พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ไทย พี บี เอส รายงาน